สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรหลักร้อยบนนะครับ หลักร้อยบนประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรเก่าที่เราลงไว้งวดที่แล้วผิดนะครับผิดเราก็พักไปนะครับคิดหาวิธีหาสูตรใหม่นะครับมาทดแทน แล้วก็จะมีสูตรคู่คี่นะครับเลือกหลักร้อยบนนะครับของ งวดที่แล้วนะครับสูตรเก่าของงวดที่แล้วเข้ามานะครับงวดนี้เราจะมาตามต่อนะครับก็จะมาใช้เป็นสูตรตัดกับสูตรนี้นะครับหลักร้อยบน แล้วก็จะมีสูตร วิ่งบนตัวเดียวนะครับที่คลิปที่แล้วไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วลงไปเฉพาะสูตรที่เข้านะครับก็มีท่านผู้ชมขอมา ว่าอยากดูนะครับว่าสูตรที่ผิดนะครับงวดนี้ได้ตัวไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ ส่วนอนาคตเราก็ไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนที่จะมาดูสูตรหลักร้อยบนนะครับเรามาดูสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับสูตรเก่าที่ผิดนะครับมีท่านผู้ชมขอเข้ามา ว่างวดนี้ได้ตัวไหนนะครับ สูตรที่ผิดนะครับก็คือสูตรนี้นะครับคลิปที่แล้วเมื่อวานไม่ได้ลงนะครับได้เลข4นะครับ ผิดนะครับสูตรนี้ผิดนะครับ3สูตรที่เข้ามาก็ลงให้ดูเมื่อวานนะครับคลิปเมื่อวานแต่ว่าสูตรนี้ไม่ได้ลง มีท่านผู้ชมขอเข้ามานะครับงวดนี้นะครับของสูตรนี้นะครับ ได้เลข8นะครับได้เลข8 1บวก7เป็น8นะครับ เลข8ตัวนี้มาจากไหนนะครับตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับ ของสูตรนี้ ก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับบวกหลัก ร้อยเลขท้ายครั้งที่2นะครับ หลักหมื่นบวกร้อยท้ายคอ2นะครับ2ตำแหน่งได้เลข8นะครับงวดนี้เรามาลุ้นกันนะครับจริงๆเลข8ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะหลัก10นะครับงวดนี้หลัก10บนนะครับน่าสนใจนะครับเป็นเลขคู่นะครับสูตรคู่คี่เราก็ได้เลขคู่นะครับ งวดนี้ก็ อาจจะกลับมาเดินต่อก็ได้นะครับสูตร วิ่งตัวเดียวนะครับ ถ้ามารวมกัน ทั้ง4สูตรนะครับ ก็เพิ่มเติมเข้ามานะครับสูตรที่ผิดได้เลข8นะครับ อันนี้คลิปนี้ที่ลงให้ดูนะครับคลิปที่แล้วนะครับได้714นะครับ สูตรที่ผิดงวดนี้ได้เลข8นะครับเราก็มารอลุ้นนะครับว่า สูตรเลขวิ่ง4สูตรนี้จะมีสูตรไหนกลับมาเดิน ต่อหรือเปล่านะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจจะนำไปใช้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมทีนี้เรามาดูสูตรหลักร้อยนะครับหลักร้อยบน หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่สูตรเก่าผิดนะครับสูตรเก่าผิด เราก็คิดเอาสูตรใหม่นะครับมาฝากกัน สูตรนี้เข้ามานะครับงวดแรกจากงวดที่ออก270นะครับจะมีผิด1งวดนะครับสูตรนี้3ตำแหน่งนะครับที่เราใช้บวกกันงวดแรกนะครับ3บวก6เป็น9 9บวก2เป็น11นะครับได้เลข1นะครับตัวแรกให้ลด1แต้มนะครับ11ลด1ก็เหลือ10นะครับได้เลข0 0ตัวนี้ให้บวก2นะครับตัวแรกลบ1บวก2บวก1แล้วก็บวก1นะครับ ทั้งหมด5ตัวนะครับ0 1 2 3 4นะครับอาจจะเยอะนิดหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยเอาสูตรคู่คี่นะครับมาตัดนะครับ ผลรางวัลที่ออก270นะครับงวดนี้หลักร้อยคือเลข2งวดต่อมานะครับ5บวก5เป็น10บวก5เป็น15นะครับ5 4 6 7 8นะครับ ผลรางวัลที่ออก787นะครับหลักร้อยคือเลข7งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วนะครับได้98012นะครับออก272หลักร้อยคือเลข2งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้7 6 8 9 0นะครับงวดนี้ผิดนะครับ งวดต่อมานะครับ4บวก3เป็น7 7บวก9เป็น16นะครับได้6 5 7 8 9นะครับผลรางวัลที่ออก972หลักร้อยนะครับคือเลข9งวดต่อมานะครับ2บวก0บวก7นะครับได้เลข9 9 8 0 1 2นะครับผลรางวัลที่ออก861นะครับหลักร้อยคือเลข8งวดต่อมานะครับ5บวก4เป็น9 9บวก6เป็น15นะครับได้เลข5 5 4 6 7 8นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับ517หลักร้อยนะครับ เลข5 งวดต่อมา9บวก4เป็น13 13บวก4เป็น17นะครับได้7 6 8 9 0นะครับผลรางวัลที่ออก725หลักร้อยคือเลข7นะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ4บวก7เป็น11 11บวก9เป็น20นะครับได้เลข0ลด1นะครับเหลือ9 9เพิ่ม2เป็น11นะครับได้เลข1ทีนี้ก็เพิ่มไป1แต้มนะครับเป็น12เป็น13มาตัวท้ายนะครับ0 9 1 2 3ผลรางวัลที่ออก261นะครับหลักร้อยคือเลข2อันนี้เป็นสถิตินะครับ ที่ผ่านมานะครับเข้ามา3งวดแล้วก็มาผิดนะครับหลังจากที่ผิดก็เข้ามา1 2 3 4 5นะครับ ทีนี้ของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ0บวก3บวก7นะครับได้เลข10นะครับได้เลข0ลด1นะครับ10ลบ1ก็เหลือ9 9เพิ่ม2เป็น11นะครับ11เพิ่ม1เป็น12 12เพิ่ม1เป็น13นะครับได้0 9 1 2 3นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักร้อยบน ประจำงวดวันที่16สิงหาคมนะครับที่จะถึงเราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับของสูตรนี้ ก็จะเป็นหลัก10เลขหน้าครั้งที่1นะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1บวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2นะครับ3ตำแหน่ง ทีนี้ถ้าเราเอาสูตรคู่คี่นะครับมาตัด สูตรคู่คี่ สูตรคู่คี่เป็นสูตรเก่าของงวดที่แล้วนะครับที่เราลงไว้นะครับที่เข้ามา งวดที่แล้วที่เราลงไว้นะครับได้เลข2นะครับ ได้เลข2ผลรางวัลที่ออก261นะครับเลข2เลขคู่นะครับหลักร้อยบน สถิติของสูตรนี้ก็มีผิด1งวดเหมือนกันนะครับผิด1งวดเหมือนกัน งวดที่ออก579นะครับผิด ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับของงวดนี้6บวก1บวก0นะครับได้7นะครับได้เลข7เป็นเลขคี่นะครับ เป็นเลขคี่ เรามาลุ้นนะครับว่า หลักร้อยบนนะครับงวดนี้จะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับจะมาตามสูตรหรือเปล่า งวดที่แล้วเราได้เลขคู่นะครับแต่ที่ เน้นไปก็คือเลข4นะครับงวดที่แล้วแต่ผลรางวัลที่ออกคือเลข2นะครับแต่เป็นเลขคู่สูตรคู่คี่เข้ามานะครับ สูตรนี้ ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับสูตรคู่คี่หลักร้อยบน ก็จะเป็น หลัก10บนนะครับหลัก10บนบวกหน่วยบนบวก10หน้าครั้งที่2นะครับ ทีนี้ถ้าเราเอามาตัดนะครับมาตัดกับสูตรนี้ ก็จะมาตัดจากงวดที่ออก 270 เหมือนกันนะครับ 270 เพราะว่าสูตรนี้นะครับเข้ามางวดแรกคือ 270 แต่สูตรคู่คี่เข้ามาก่อน 1 งวดนะครับ ถ้าเรามาตัดดูนะครับตามสูตรคู่คี่ งวดที่ออก 270 นะครับได้เลขคู่นะครับได้เลขคู่ ได้เลขคู่เราก็จะตัดเลขคี่นะครับเดี๋ยวตัดให้ดูนะครับจากงวด 270 นะครับตัดเลขคี่นะครับ ตัดเลขคี่ ก็จะเหลือที่เป็นเลขคู่อยู่3ตัวนะครับเลข0เลข2เลข4อันนี้คืองวดแรกนะครับตัวอย่าง ไปเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับงวดที่2นะครับได้เลข5นะครับ งวดแรกได้เลข4เป็นเลขคู่นะครับงวดที่2นะครับจากงวดที่ออก878ได้เลขคี่นะครับตัดเลขคู่ ก็จะเหลือเลขคี่อยู่2ตัวนะครับเลข5กับเลข7เข้ามาที่เลข7นะครับ งวดต่อมาได้เลข6นะครับเป็นเลขคู่นะครับตัดเลขคี่นะครับ ก็จะเหลือเป็นเลขคู่อยู่เลข8เลข0เลข2นะครับเข้ามาที่เลข2แล้วก็งวดต่อมาได้เลข0นะครับผิดนะครับงวดนี้สูตรหลักก็ผิดนะครับผิดงวดเดียวกัน แล้วก็งวดต่อมานะครับสูตรคู่คี่ได้เลข7นะครับได้เลข7ตัดเลขคู่นะครับ ตัดเลขคู่งวดนี้ก็จะเหลือเลขคี่อยู่3ตัวนะครับคือ579ตัวที่เข้ามาคือเลข9งวดต่อมานะครับได้เลข8นะครับเป็นเลขคู่นะครับตัดเลขคี่ ก็จะเหลือเป็นเลขคู่อยู่3ตัวนะครับ802ตัวที่เข้ามาคือเลข8นะครับ งวดต่อมาได้เลข7นะครับได้เลข7เป็นเลขคี่ตัดเลขคู่นะครับ ก็จะเหลือเลขคี่อยู่2ตัวนะครับงวดนี้5กับ7นะครับเข้ามาที่เลข5นะครับหลักร้อยออก517นะครับ งวดต่อมานะครับได้เลข5นะครับเป็นเลขคี่นะครับ เลขคี่เราตัดเลขคู่นะครับตัดเลขคู่3ตัว ก็จะเหลือเลขคี่อยู่2ตัวงวดนี้คือเลข7กับเลข9นะครับเข้ามาที่เลข7นะครับงวดที่ผ่านมานะครับได้เลข2เป็นเลขคู่นะครับตัดเลขคู่ ก็จะเหลือเลขคี่อยู่3ตัวคือเลข9เลข1เลข3นะครับ อ้าวได้เลขคู่ตัดเลขคี่ครับโทษทีตัดผิดนะครับ ได้เลขคู่นะครับต้องตัดเลขคี่นะครับตัดเลขคี่นะครับตัดเลขคี่โทษที ตัดเลขคี่นะครับ ก็จะเหลือเลขคู่อยู่2ตัวคือเลข0กับเลข2นะครับ เข้ามาที่เลข2นะครับ ได้เลขคู่ให้ตัดเลขคี่นะครับตัดเลขคี่ ของงวดนี้นะครับได้เลข7นะครับเป็นเลขคี่นะครับเป็นเลขคี่เราตัดเลขคู่นะครับ ตัดเลขคู่ ก็จะเหลือที่เป็นเลขคี่นะครับ3ตัวนะครับงวดนี้ของสูตรนี้ ก็จะมีเลข9นะครับเลข1เลข3นะครับ913นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวนี้จะมานะครับในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับ ของงวดวันที่16สิงหาคมนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ ก็ต้องใช้วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจนะครับค่อยนำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะเราก็ไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแต่ละท่านจะ พิจารณานะครับจะวิเคราะห์พิจารณา ว่ามันจะเป็นไปตามสูตร หรือเปล่านะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วก็กดที่กระดิ่งเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสูตรเก่าที่เข้ามาก็ยังเหลือสูตรแต้มรวมนะครับแต้มรวม2ตัวบนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ